นะแต่คนเก่งๆเนาะตอนที่เราเป็นรองตลอด
อือฮึ
ตอนเนี้ย6 ครั้งแล้วพี่ไม่แพ้ใครอะแล้วพี่ชนะแบบตอนที่พี่เป็นรองหมดเลยทุกไฟต์อะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง ทำไมเราถึงเป็นรองทุกไฟต์ขนาดนั้น
ก็
อืม
เป็นรองจริงนะครับถ้าดูจากสถิติ5ยกของคู่ชกผมที่มาชกในรายการ ONE คือ จัดผมไปก็เป็นรองหมดใช่ครับมีชื่อกัน
เขามีชื่อกันหมดเลย
ใช่
หมดเป็นรอง
อืม
ครับผม
แต่ตอนที่ขึ้นเป็นรองอะพี่เคยคิดในใจไหมแบบว่าเอ้ยทำไมเป็นรองวะทั้งที่ฟอร์มเราก็ชนะหรือว่าอ๋อปกติ
ก็ไม่ปกติครับก็ตามที่เขาพูดก็เป็นจริงหมดว่าเป็นรองเขาจริงๆอ่ะครับผม
อ๋อ
อืม
ใช่ครับครับผม
แล้วไฟต์ไหนที่พี่รู้สึกว่าแบบแจ้งเกิดพี่เลยเข้ามาใน ONE แล้วแบบอุ้ยคนรู้จักหนุ่มสุรินทร์ไปไหนก็อุ้ยหนุ่มสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์
ก็น่าจะไฟต์แรกเลยครับใช่ไฟต์แรก
ไฟต์แรกเลยใช่ไหมเพราะว่าน้องเก่งเนาะขุนศึกน้อย
ไฟต์แรกเลยครับ ใช่น้องเก่ง ถ้าพูดถึงตอนนั้นก็
อืม
ไม่คิดว่าจะชนะน้องเขาด้วยครับครับผมใช่ครับ
อืมอืม
อืม เพราะว่ามันมีอีกไฟต์หนึ่งอันนี้พี่ได้ยินมาไม่รู้จริงไหมตอนที่เราจะต้องเจอกับแปะยิ้มอะตอนนั้นเราบอกว่าไม่ค่อยอยากจะเจอกับแปะยิ้มหรือเปล่าเพราะอะไรครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะด้วยน้องเขาสูงด้วยผมไม่คิดว่าจะแพ้น็อกน้องเขานะแต่ว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรไปชนะน้องเขาจริงเพราะเขาน้องเขาสูงแล้วก็จากดูจากการชก5ยกของเขาแล้วเขาเป็นมวยถอยครับ
อ๋อแล้ว
ใช่ครับ
อืม
พอแบบสไตล์ ONE พอเขาสูงถอยด้วยเขาจะได้เปรียบเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่กลัวตามไม่ทันอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ๋อแต่ก็ผ่านมาได้เนาะ
อืม แต่ก็ผ่านมา
ใช่ครับครับ
ต่อยได้ดีด้วยแล้วอย่างนี้ถ้าไม่ถามถึงไฟต์นี้ก็คงไม่ได้เนาะไฟต์
ได้ อืม
ครับ
ล่าสุดที่ผ่านมาที่ต่อยกับทรงชัยน้อยที่
ครับ
อืม
เขาไม่เคยแพ้ใครเลยถือว่าเป็นตัวเต็งของรุ่นนี้เลย 9 ไฟต์ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยแทบจะเป็นกระแสพี่แทบไม่มีเลยอะเพราะ
ใช่ครับ <coughs> ครับ ใช่ครับ
ใช่
ว่าใครๆก็คิดว่าทรงชัยน้อยเนี่ยแหละจะต้องแบบจัดให้ทรงชัยน้อยเกิดอะไรอย่างเงี้ยได้ไปชิง
ครับ ครับครับ ครับ
อืม
พี่รู้สึกไงกับกระแสตอนนั้นบ้าง
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับก็ย้อนกลับไปที่ไฟน้องไปยิ้มตอนนั้นยังเครียดกว่าครับเพราะว่าเรา
อ๋อ
หาจุดที่จะเอาชนะเขาไม่ได้ครับตอนนั้นพูดจริงครับแต่ว่าน้องทรงชัยน้อยผมไม
ไม่ได้คิด่มาก
ได้อันนี้น้องนะครับแต่ว่าคือน้องเขามีแค่หมัดผมก็โอเคป้องกันตัวสบายใช่ครับ
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะชนะง่ายกว่านี้ครับแต่ว่ายกแรกก็ไปมีดราม่านะครับ
เออ
ที่ว่าผมลงไปก็ทำให้ต้องเปลี่ยนสไตล์ตอนแรกคิดว่าจะชนะง่ายกว่านี้ครับ
อื
อืมแล้วก็การที่พี่เป็นรองถูกไฟเนี่ยมันทำให้รู้สึกต่อยง่ายกว่าการที่เราเป็นต่อไหม
ม
ใช่มีส่วนครับครับผมแต่หลังจากนี้ก็เป็นรองหรือเป็นต่อเขาก็เราไม่ประมาทคู่ต่อสู้แล้วเราคิดว่าคู่ต่อสู้เขา คือนวมแรกอะครับ
อืม
มีใช่ใช่โดนเข้าไปครับ
โดนก็คือไปเนาะ
อืม
จากที่เขาบอกว่าต่อยกับทรงชัยน้อยตอนแรกคิดว่าจะชนะง่ายกว่านี้
ใช่ครับ
ตอนได้สัมภาษณ์พี่หลังชกเนาะ
อืม
ครับ
วันนั้นที่พี่บอกว่าพี่วางแผนมาโดยเฉพาะเลยที่ลูกที่พี่ทำทุกอย่างเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มองเห็นจุดอ่อนอะไรในวันนั้นของทรงชัยน้อย
ก็ เวลาฮุกซ้ายนะครับน้องเขาจะ เวลาฮุกน้องเขาจะอันนี้หล่นแล้วก็ฮุกไปครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
หล่น
คือนักมวยทุกคนนักมวยไทยทุกคนเลยครับอันนี้ผมบอกไว้นะครับคือเวลาฮุกเวลาออกหมัดออกหมัดตรงนี้จะลงครับใช่ครับเวลาบวกกันอ่ะถ้าเราบวกกับต่างชาติเราโดนแน่นอน
จำนะคะแล้วนำไปใช้
ครับผม
อืม
อะไรนะพอนักมวยไทยเวลาฮุกชอบหมัด
ครับผม ใช่เวลาฮุกมือจะกาดลงเงี้ยแต่ผมเนี่ยเวลาฮุกจะอย่างเงี้ยลองไปดูญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะเขาจะใช่ครับเขาจะบล็อกอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง
อืม
ไว้ครับผม